สวัสดีครับพบกับรายการกิจขยี้ข่าว กับผมนะครับกฤษพลเดชพิสัยครับ วันนี้ก็จะมาอัปเดตถึงข่าวเรื่องการเมือง ให้ฟังกัน พรรคเพื่อไทยเขามี ตารางเวลา การ ดำเนินการของพรรคทีละช็อตทีละช็อตทีละช็อต ผมว่าคนที่ เขียนแผน เป็นมืออาชีพจริงๆนะครับ มันเป็นการตลาดที่สมบูรณ์แบบ วันนี้มีการเปิดตัวคุณเศรษฐา คุณเศรษฐาก็ลงมาจากรถ ตู้ ไม่รู้เอาผ่านหรือเปล่า แล้วก็เดินลงมาแล้วก็มีคนรอรับอยู่ เขาก็เป็นคนนอบน้อมมากก็โค้งหวัดดีหวัดดีหวัดดีเดินเข้าไปเพื่อที่ไปประชุม กับพรรคเพื่อไทยครั้งแรก นะครับ หลังจากที่ไปเปิดตัวทีนึงแล้วตอนที่ไปเยาวราช ตอนนี้ก็มาเปิดตัวอย่างเป็นทางการ แล้วเวลานักข่าวสัมภาษณ์เรื่องอะไรก็แล้วแต่ เขาก็ตอบแบบอ่อนน้อมถ่อมตัว คือเป็นนักการเมืองจริงๆที่อ่อนน้อมถ่อมตัวด้วยนะ เขารู้ว่าบทบาทตอนนี้เป็นยังไงเพราะตอนที่เขาเป็นนักธุรกิจตอนที่เขาทำหมู่บ้านตอนที่ เขาทำอะไรของเขานั้นเขาก็ไม่ได้ถ่อมตัวถึงขนาดนี้นะ แต่เขาเป็นคนสบายๆเวลาออกโทรทัศน์เวลาได้สัมภาษณ์กันเขาก็นั่งไขว่ห้างคุย แล้วก็เป็นคนที่ เป็น คนในระดับกลาง ถึงสูงนะครับพวกแวดวงธุรกิจก็นับถือ คือเขาก็เป็นนักธุรกิจที่ กล้า กล้าพูดไม่เหมือนคนอื่นคนอื่นก็จะปอดแหกกลัวจะไปพูดเรื่องการเมืองไปแตะการเมืองไม่ได้ แต่เขาไม่กลัวเขานำเสนอในสิ่งที่เขามีอุดมการณ์นะครับ ดูแล้วก็เป็นภาพที่ช่วงนี้นะวันนี้ผมก็ให้คะแนนว่าโอเคเลย คนอย่างนี้ก็สมควรที่จะเป็นนายกรัฐมนตรี อีกคนหนึ่งนะ คือดูแล้วได้ อารมณ์ได้ แล้วเมื่อพรรคเพื่อไทยมาเปิดตัวคุณเศรษฐาเป็นแคนดิเดตนายกอีกคนหนึ่ง แต่ถามคุณเศรษฐาก็จะยัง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 ไม่ใช่ครับยังไม่ได้ตอบครับต้องรอผู้หลักผู้ใหญ่ของพรรคก่อนผมก็ไม่เข้าใจว่าผู้ใหญ่ของพรรคคือใครก็มีหัวหน้าพรรคหมอชลน่าน นะที่เป็นผู้ใหญ่ของพรรคอ่ะ นอกนั้น ก็ ถ้าเทียบกับคุณเศรษฐาก็ก็เป็นระดับระนาบเดียวกันนะนะแต่เขาก็ถ่อมตัว ก็โอเค ก็เป็นภาพที่ก็ก็ดีสำหรับคนที่ชอบคนสุภาพนะ แล้วนักข่าวก็เอากรณีนี้ไปถามพลเอกประยุทธ์พลเอกประยุทธ์ก็ไป ไปพรรคเหมือนกัน แล้วก็ไปสวมเสื้อ เสื้อคลุมพรรค ให้กับ ว่าที่ผู้สมัครทั้งหลายแหละรวมทั้ง เพื่อนรักเพื่อนรักเพื่อนรุ่นน้องที่รักกันมากก็คือคุณแลมโบ้ ดอกเตอร์เสกสกลก็สวมเสื้อคลุมด้วย นะครับ แล้วก่อน ระหว่างเดินนักข่าวก็ถามเรื่องเนี้ย เรื่องคุณเศรษฐาเนี่ย ว่าพรรคเพื่อไทยเขาเปิดตัวเศรษฐานะ อะไรอย่างนี้ก็ถามคือเหมือนกับแย่แย่ แล้วพลเอกประยุทธ์ว่าไงมา บอกเหรอเขาคือใคร ยังไงเขาเป็นนักธุรกิจ นักข่าวถาม คือพลเอกประยุทธ์ไม่รู้เหรอว่าคุณเศรษฐาเป็นใครไม่รู้จริงๆเหรอ หรือแกล้งโง่หรือแกล้งไม่รู้ แกล้งเล่นลิ้นเล่นขาลงพอนักข่าวก็พาซื่อบอกไปว่าเขาคือใครเขาทำธุรกิจ พลเอกประยุทธ์บอกว่า ประเทศไทย ไม่ใช่ธุรกิจ เอ้า ไปพูดด้อยค่าเขาอย่างนั้นแหละ อะไรวะคือคนเป็นนายกรัฐมนตรีได้นี่นี่ต้องเป็นใครวะ ต้องเป็นนายพลเท่านั้นหรือ หรือต้องเป็นใครบอกว่าเขาเป็นนักธุรกิจนักธุรกิจเป็นนายกไม่ได้เหรอ นายพลยังเป็นนายกได้เลยอ่ะ โอ้แล้วยังไงต้องเป็นใครเป็นนักการเมืองเหรอต้องเป็นเลเบลอีสานเท่านั้นเหรอ ต้องเป็นสุเทพเทือกเหรอ ที่จะเป็นนายกได้อ่ะหรือไงวะ ต้องเป็นใครผมก็ไม่เข้าใจคำตอบของพลเอกประยุทธ์ คือ ใครที่เป็นกุนซือใครที่เป็นเทรนเนอร์เคยเป็นผู้กำกับพลเอกประยุทธ์นะก็คงเหนื่อย คงเหนื่อยใจจริงๆเพราะเรื่องราวเหล่านี้มันเป็นคำถามเฉพาะหน้ามันไม่สามารถเตรียมกันได้ มันอยู่ที่ มโนสำนึกของตัวเอง ถ้าตัวเองยังไม่เปลี่ยนแบบนี้นะ มันก็ไปต่อยาก เขายังไม่ได้ทำอะไรเลยเขาเปิดตัวเขาไม่ได้ทำผิดอะไรเลยไปด้อยค่าเขาทำไม แล้วพอนักข่าวไปจี้หมายถามคุณเศรษฐา แทนที่คุณเศรษฐาจะด้อยค่าพลเอกประยุทธ์นะเหรอ อย่างงู้นอย่างนี้เหรอเหรอต้องเป็นนายพลเหรออะไรไม่ครับ คุณเศรษฐาบอกว่า พลเอกประยุทธ์ท่านก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่เนาะ คือ ท่านพูดอะไร ก็น้อมรับ แล้วผมก็ ไม่มีอะไรที่จะคอมเมนต์ตอบโต้ท่านโอ้โห แค่นี้แม่ง กินขาดเลย กินจบเลยถ้าเกิดมาเป็นอย่างนี้เรื่อยๆเรื่อยๆนะผมว่าคะแนนคนที่เคยรักเคยชอบพลเอกประยุทธ์ก็จะลดน้อยถอยลงไปเรื่อยๆ แต่ผมว่าเป็นสิ่งที่ดีนะเพราะพลเอกประยุทธ์เขาก็พูดจากใจเขาว่าไอ้นี่มันขายมันก็แค่นักธุรกิจมันแค่คนทำบ้านขายอ่ะ มันจะไปเก่งกาจอะไรวะจะสู้ตัวเองได้ไงวะตัวเองนี่โคตรเก่งเลยบริหารงานมาแปดปีนี่สุดยอดเป็นไงประเทศชาติพัฒนาขึ้นเยอะ ปราบโควิดได้ ใช่ไหม เป็นเบอร์ต้นๆของโลกเลยทีเดียวอ่ะ อะเศรษฐกิจดีเขาอยู่ดีกินดีกันหมดเลย ใช่ไหมแล้วใครจะมาสู้กับกูวะ เศรษฐาเหรอโอ้มันแค่ขายบ้าน มันไม่เกี่ยวอะไร คือพลเอกประยุทธ์แกรู้สึกอย่างนี้จริงๆ จริงๆนะครับแล้วก็ คือเป็นอย่างนี้แกไม่ค่อยควบคุมอารมณ์นะแกแกเหมือนกับปากกระจายตรงกัน เวลาขึ้นปราศัยแบบ วันแรกก็บอกตื่นเต้นไม่เคยเลยนี่แกพูดจริงถ้าเป็นคนอื่นเขาก็จะแบบ จะแอปจะนู่นจะนี่แกก็ไม่มีเลยผมว่าแกก็เป็นคนแบบนี้นะ คนแบบว่า โอเค แล้วแกก็บอกว่าแกเป็นสุภาพบุรุษ ในเรื่อง ที่มีคนโยงว่าคุณชูวิทย์อ่ะ ไป ช่วย พรรครวมไทยสร้างชาติเพื่อที่จะไปขยี้พรรคภูมิใจไทยแกบอกว่าไม่ทำหรอกก็เป็นสุภาพบุรุษ ไม่ทำอย่างนั้นหรอก จริงๆสำหรับเรื่อง รวมไทยสร้างชาติเรื่องภูมิใจไทยเรื่องคุณชูวิทย์ ต้องคุยกันอีกคลิปหนึ่ง นะครับเพราะบางทีบางครั้งมันไม่เหมือนกับที่ที่เราเห็นตามจอโทรทัศน์ไม่เห็นหรอกมันมีอะไรลึกลับซ่อนเลื่อนเยอะแยะมากมายในแวดวงการเมืองเนี่ย มันมี เทคนิคมันมี การแก้ปัญหาเรียกคะแนน วิกฤตมันก็คล้ายๆกับน้ำเน่าแบบที่คุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์บอกอะ คือถ้าคุณชูวิทย์จะมาเล่นเรื่องนี้เต็มเต็มตัวตัวนะก็อยากจะเล่น ขยี้ให้แหลกลานทุกพรรคการเมืองเลย สาวไส้พรรคประชาธิปัตย์สาวไส้พลังประชารัฐสาวไส้เพื่อไทยสาวไส้ภูมิใจไทย สาวไส้ทุกพรรคเลย ผมว่า เออมันก็จะโอเค นะแต่ถ้าตอนนี้ไปเล่นงานอยู่พรรคเดียวสองพรรคนั้น มันก็มันไม่ค่อยยุติธรรมเพราะมันใกล้การเลือกตั้งแล้ว ใช่ไหมแต่ตอนนี้คุณชูวิทย์ก็แรงแรงเลย คุณชูวิทย์ไม่ได้ทะเลาะกับคุณเนวินชิดชอบคนเดียวนะ ไม่ได้ทะเลาะกับคุณอนุทิน สองอีกคนเป็นสองคนนะไม่ได้ทะเลาะกับคุณศักดิ์สยามเป็นสามคนนะพรรคภูมิใจไทยเขามีอีกหลายคนนะ ที่อยู่ในพรรคเขาเป็นกรรมการบริหารพรรคเป็นรัฐมนตรี คุณชูวิทย์ ก็ทะเลาะกับภูมิใจไทยก็คือทะเลาะกับ คนของเขาโดยเฉพาะแกนนำทั้งพรรคเลย มันจะเป็น มันจะเป็นศึกที่ใหญ่หลวงเกินไปไหม เกินตัวไปไหม นะอันนี้ก็ไม่เป็นไรก็แล้วแต่คุณชูวิทย์เขาอันนี้เรามาคุยกันถึงเรื่องพลเอกประยุทธ์ต่อนะครับ ตอนนี้ตารางการเดินสายไปเยี่ยมเยียน ตรวจราชการก็มีเกือบเต็มแล้ว คิวก็ยาว พอๆกับนักร้องพอๆกับซูเปอร์สตาร์เลย ทีเดียวก็ดีแล้วนะครับมันก็เป็นสิ่งที่ดีทำให้พลเอกประยุทธ์จะรู้ซึ้งถึงคำว่าการเมือง จะรู้ซึ้งถึงนักการเมืองจิตวิญญาณของคนที่มาเล่นการเมือง เขาไม่ได้ได้อะไรมาง่ายจริงๆแล้ว พลเอกประยุทธ์ แค่ไปนู่นไปนี่ มันก็ยังไม่เพียงพอนะครับถ้าจะรู้จักการเมืองจริงต้องลงพื้นที่ไปงานกฐินผ้าป่างานศพงานแต่ง ต้องไปให้หมดแล้วจะรู้จริงๆว่า คนที่เป็นนักการเมือง เขา มีประสบการณ์ในเรื่องการเมืองนั้นอย่างไร นะครับแต่ตอนนี้ก็ถือเป็นก้าวหนึ่งแล้วครับ ก็ถือผมถือว่าเป็นความสำเร็จของระบอบประชาธิปไตยในประเทศไทย ที่ดึงคนที่ทำการรัฐประหาร มาสู่แวดวงการเมืองได้ ก็ถือว่าประชาธิปไตย พัฒนาขึ้น ดีกว่า พลเอกประยุทธ์ทำการรัฐประหารอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ขึ้นมาเป็นนายก อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งมันง่าย กว่าไปหาเสียงแบบนี้อีก ก็ถือว่าดีนะครับก็ทำให้ ทหาร ดูไว้เป็นแบบอย่างละกันนะครับเพราะยังไงมันก็มาจบที่ การเลือกตั้ง ถ้ารัฐประหารดีก็ไม่ต้องมีการเลือกตั้งสิ ก็รัฐประหารกันไปเรื่อยไปเรื่อยๆ บ้านเมืองเราก็ได้เจริญรุ่งเรืองเหมือนกับ ประเทศพม่า ใช่ไหม อย่างนั้นก็จะดีกว่าไหม นะครับ นั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศ ก็มาดูกันที่ว่า เมื่อพลเอกประยุทธ์ ผิดหวัง ไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรี ใน สมัย ที่จะถึงนี้ อาจจะได้เป็นสส เพราะได้ปฏิริษีอันดับเบอร์หนึ่งอยู่แล้ว ก็ ก็อาจจะเป็นฝ่ายค้านโดยไม่ได้เป็นประธานฝ่ายค้านด้วยนะ เป็นฝ่ายค้านแล้วดูซิว่าผมอยากเห็นสสพลเอกประยุทธ์ขึ้นอภิปรายในสภา ตั้งกระทู้ถามนายกรัฐมนตรี ตั้งกระทู้ถามรัฐมนตรี ดูซิว่า ท่านจะทำได้ ดีแค่ไหนผมอยากเห็นภาพอย่างนั้นกับท่านนะครับ นี่คือบ้านนั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้นะครับวันนี้ผม ขอบคุณมากๆครับ ก็มีหมวกมาขายนะครับหมวกกริชโพสต์ชาแนลนะครับ เป็นหมวกซึ่งเกรดพรีเมียมนะ ปักอย่างดีเลยครับปักคำว่ากริชโพสต์ชาแนล ราคาสองร้อยเก้าสิบบาทครับ ถ้าสนใจสินค้าของผมก็เข้าไปดูในเพจกริชโพสต์มาร์เก็ตติ้งครับมีกระถางแคนตัสมีกล้วยตากบางกระทุ่ม มีน้ำหอมมีลิปสติกมียาหม่องเทวดาสายหมู่ยี่ห้อมนตานะครับมีขายอยู่ในเพจนั้น แล้วท่านที่จะบูชาพระนางพญาสยามก็หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท ส่วนท่านที่จะ สร้างฉัตรให้กับพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมาก็ทำบุญ หนึ่งพัน ก็จะมีชื่อนามสกุลติดอยู่ที่ฐาน แล้วท่านเข้าไปติดตามช่องใหม่ของผมหน่อยนะครับชื่อว่าช่อง ปรัชญาของกริชชาแนลนะครับสำหรับท่านที่จะสนับสนุนช่องก็โอนเงินเข้าบัญชีไทยพาณิชย์ครับเดี๋ยวเลขบัญชีจะขึ้นที่หน้าจอ ของท่านวันนี้ขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงนะครับ ขอให้ ทุกท่านมีความสุขและก็ขอให้พระคุ้มครอง พี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับสวัสดี
ชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อกิจชีวิตกลับด้านชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อกิจชีวิตกลับด้าน